อัมพรสวัสดิ์สุขเจ้าของสวนส้มโอทับทิมสยามไร่สวัสดิ์สุขเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ ในตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เข้าตรวจสอบสวนส้มโอที่ใกล้ถึงเวลาเก็บเกี่ยว ที่พบว่าผลผลิตปีนี้มีกว่า สี่หมื่น ลูก แต่จากสถานการณ์ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลให้ยอดส่งออกที่เคยส่งไปยังประเทศจีน รวมถึงประเทศในกลุ่มอาเซียนอย่างลาวและกัมพูชาลดลง เหลือเพียงแค่ร้อยละ ยี่สิบ ที่จะส่งออกไปยังประเทศจีน
ค่ะ จริงๆตอนนี้การส่งออกของเราส่งได้น้อยมากคือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของส้มทั้งหมด เราส่งไปจีนแล้วก็อีกอีกประเทศหนึ่งเราก็ส่งไปลาวไปขายที่ห้างริมปิงค่ะ เราไปขายได้ราคาด้วย แต่ตอนนี้ด้วยปัญหาโรคโควิด สิบเก้า เราไม่สามารถจะไปได้ค่ะที่ลาว เพราะทางประเทศลาวเขากวดขันเรื่องการเรื่องนี้มากค่ะ ถ้าโควิดผ่านพ้นค่ะ เราว่าส้มโอเราน่าจะไปไกลมากค่ะ เพราะตอนนี้ที่เราส่งไปขายที่ประเทศลาวมีคนต้องการเยอะ และตอนนี้เราก็โทรประสานไปเขาก็บอกว่าลูกค้าต้องการมากเลย แต่เราไม่สามารถไปไปส่งไปขายได้
จากยอดการส่งออกที่ลดลงทำให้อัมพรต้องปรับตัวมาขายส้มโอผ่านออนไลน์ ในราคาที่ลูกค้าเข้าถึงได้ ลูกละ ห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ควบคู่กับการขายหน้าสวนให้กับแม่ค้าคนกลาง ซึ่งจากคุณภาพของส้มโอทับทิมสยามที่สวน ที่ได้รับรางวัลคุณภาพ จี เอ พี ดีเด่น และอีกหลายรางวัล ทำให้มียอดสั่งซื้อต่อเนื่อง และไม่มีผลผลิตตกค้าง
เรา เปลี่ยนกลยุทธ์ในการขายของเรา เราขายส่งเท่าราคาขายปลีก ขายปลีกเท่าราคาขายส่ง เพราะฉะนั้นทำให้ผู้บริโภคของเราเยอะมากตอนนี้ค่ะ ขายไม่ทันเลย แล้วก็ไม่พอขายถึงว่าเราจะส่งต่างประเทศไม่ได้ เราก็ไม่กลัวแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ เพราะของเราเรามีนโยบาย ส่งถึงมือผู้บริโภคค่ะนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแพง ไม่ต้องกลัวว่าซื้อลูกหนึ่งสามสี่ร้อยนะคะ ถ้าส่งสั่งตรงมาทางไร่สวัสดิ์สุขของเรานะคะ ตกลูกหนึ่งสองร้อยห้าสิบค่ะ เท่าที่ราคาเราส่งออกเลยค่ะ
อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังมีต่อเนื่องในหลายพื้นที่ เกษตรกรผู้ปลูกส้มโอทับทิมสยามมองว่า นอกจากจะมีการปรับตัวในการดำรงชีวิต เพื่อให้รอดจากโควิด สิบเก้า แล้ว เชื่อว่าในภาคการเกษตรและการส่งออก ก็จะต้องมีการปรับตัว เพื่อสามารถส่งออกสินค้าระหว่างกันได้ อย่างการค้าขายในกลุ่มประเทศอาเซียนที่ก่อนหน้านี้ได้มีความร่วมมือในการเปิดการค้าเสรี เพื่อสร้างความคล่องตัว และความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจของประเทศสมาชิก ทีมข่าว NBT นครศรีธรรมราช รายงาน